สวัสดีครับสวัสดีครับ day, okay, พ tai, ี่ๆทุกท่านนะครับแล้ววันนี้เรามีพัดแก้วมรกตนะครับเป็นรุ่นเศรษฐีแก้วสารพัดหนึกนะครับรุ่นนี้ก็ได้แม่ตานะครับนันเขียนยันอักขรนะครับจากหลวงปู่มหาชีลาด้านหลังนะครับแล้วพุทธาพิเศษนะครับที่สวนสงของอ่าหลวงปู่มหาชีลานะครับและก็นะครับอีกหลายเกจิอาจารย์ที่พวกพุทธาพิเศษนะครับนะเช่นพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยานงปู่เวินนะครับและอีกเกจินะครับนะเกือบสิบองค์กรัพชายกับพุทธาพิเศษรุ่นนี้วันนี้ได้มาเพียงแค่ สิบรายการท่านพี่นะและก็รายการเพ้นท์นะครับของพระหนุมาน1ิบทิศนะครับมาแบ่งปันพี่ๆอีก2รายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสัรับวันี้จับมาแบ่งปันให้พี่ในราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเามาให้พี่ได้รับชมกันหลังเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับวันนี้มีมาแค่สิบรายการท่านพี่นะมีมาน้อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับนะเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งกันเลยฮะเนี่ย นะครับพุทธาพิเศษในบทมหาอุดนะครับหรือรายการแรกครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับจินดามณีเนะฮะจีวอนสายสินนะครับอกทองทะอุดเงินแ้สามดอกครับพี่นะครับนี่รายการที่หนึ่งนะครับวันนี้จับมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับเลขโพสต์นัมเบอร์นะครับหมายเลขสิบเก้าตอพิเศษครับองคงนี้สวยมากครับนี่ฮะ รายการนี้นะแบ่งปันให้พี่นะครับนะฟังราคาให้ผิดนะวันนี้ผมจับมาแบ่งปันให้พี่นะครับวันนี้นะถือรายการนี้ถือว่าจัดเต็มนะสวยมากขอทีอยี่สิบบาทพอพี่2อ0ยี่บาทพอพี่รายการนี้นะครับรวมส่งให้นะครับรายการที่1นะครับนะครับสวยๆเลยนี่ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สองนี่ฮะ รายการที่สองครับโอ้โหนี่จะสวยนะรายการนี้ก็สวยนะครับนะเลขโคดตเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับนี่ฮะเนื้อขาวพุทธคุณโรยแบงค์นะฮะโรยผงนับผงนับแบงค์นะครับรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับเลขโคดตัาเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าแบ่งปันให้พี่ที่ร้อยหกสิบบาทนะครับร้อยหกสิบาทพอพิชัยนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามนี่ฮะรายการที่สามนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทุบโรยผงตะไบทองนะครับตะกุดเงินตะกุดทองแดงหนึ่งดอกเลขคู่ตัวเบอร์หมายเลสามสิบเจ็ดครับเลขคู่ตัวเบอร์หมายเลสามสิบเจ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆนี่แม่ตาเขียนจันจั่งปู่มหาศิลานี่ครับรายการนี้ก็เอาไปพี่ชายร้อยหกสิบาทจับคู่สามร้อยได้มินะร้อยหกสิบาทโอ้ไหนร้อยหกสิบาทจับคู่สามร้อยบาทได้เลยพร้อมจัดส่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการสัปปาเป็นรายการที่สี่ครับรายการที่สี่มาลุยติดต่อกับเนื้อเทาผงทูบมวลสารคุกว่างเหนือแสงนะครับฝังบุตรนะจีวรสายสินเลขโค้ดนัวเบอร์หมายเลขสามสิบแปดนะครับเลขโค้ดนัวเบอร์หมายเลขสามสิบแปดครับนี่ฮะรายการที่สี่นะเอาไปพี่ชายร้อยหกสิบบาทนะครับรายการที่สี่ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่ห้านี่ฮะ รายการที่5ที่สวยครับกับรายการนี้เนื้อเทาขงทุบโอยแบล็กเซนะครับนะฮะอกฝังข้าวสารหินนะครับเลขโค้ดเบอร์24ครับนี่นะรายการนี้เอาไปครับิชายนะครับ160บาทนะครับรายการที่5 ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับรายการที่6เนื้อจินดาวณนีมวนสารตะกุดทองทิพย์สดอกฝังท้องไหลเลขโค้ดเบอร์หมายเลข26รวมกันได้8ครับนี่ฮะรายการนี้ผมขอที่200บาทพอพี่200บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่6นี่ฮะสวยง,งามน,นะครับนี่ะนะสวยๆน่ครับ ต่อมาครับที่7รายการที่7เรามาดูต่อครับรายการที่7เปิดขึ้นมากับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะมวนสารลอยว่างเสาหลงนะครับนี่ฮะเลขหัวทเีนเปิดที่สามดแปดครับรายการนี้ร้อยหกสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทได้เลยพี่ร้อยหกสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่8อ,องค์นี้สวยสวยเลยนะครับรายการที่8รายการนี้เลขคู่เบอร์หมายเลข15รายการนี้สายลุ้งเสือนะครับหิมะจักรุดทองแดงสามดอกหน้ากากทองจักรพรรดิครับนี่ครับนัากากประทองจักรพรรดินะครับนี่นี่ครับโอ้โหหลังสวยสวยนะรายการนี้เอาไป220บาทครับพี่ชายหนาะ220บาทจับคู่กัน400บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9ารายการที่9ครับกับรายการนี้เนื้อดินหลังต่อโรยแป้งเศกอกทองครับเลขโคดเเบอร์หมายเลข33นะครับเลขโคดเตเบอร์หมายเลข33รายการนี้เอาไปพี่ใายร้160บาทพอค1ร0บาทพอครับพี่ชารายการที่9นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่10ครับ ลายการที่สิบรายการนี้เนื้อตามไปลานตะกุดทองสามดอกจีบอนไซส,สินนะครับเกศสาหลังพระฝังพระสมเด็จห,หลังนะฮะหลังรุ่นฝังพระสมเด็จนะครับนี่ฮะนี่โอ้โหสวยๆนะลายการนี้เล้คุณตั้งเบอร์ยี่ห้าเอาไปสองร้อยยี่สิบาทพอพี่จับคู่สี่ร้อยบาทได้น,นะพี่นะลายการที่สิบนะ ต่อมาครับรายการที่11บเกับสินะครับได้รายการพิมพ์มานะครับ11บเกับสิได้รายการพิมพ์มาครับรายการที่11จะเป็นเลขโค้ดตจำนวนหมายเลข21นะครับนี่ฮะนี่นะแล้วก็รายการที่22่สิบรายการที่12นะครับก็จะเป็นเลขโค้ดตำวนสามสิบสามนะฮะนะชุดนี้นะฮะผมไปจับมามาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนี่ฮนะ ชุดนี้ผมจำแบ่งปันให้พี่นะครับนะใครไว้ใครได้เพียงองค์ละ400บาทเท่านั้น400บาทเท่านั้นครับนะองค์ละ400บาทนะครับใครจะยกคู่นะแจ้งได้ยกคู่ขอชุดนี้แค่700ดร้พอพี่ยกคู่ขอชุดนี้แค่700บาทพอครับพี่นะครับเน่เอาไปเลยนะนี่ฮนะจัดให้พี่ชายรายการที่สิบเอซเอซสิบสองนะครับ ตอนนี้ครับมีแบบปันใพี่นะครับนะ10 12รายการชอบสนใจรายการไหนเช้าวันนี้นะฮะอุดหลุนเข้ามาได้เลยนีครับ <c oughs> ี้ื่องนี้ขอบคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ <c oughs> ขอบคุณมากครับ